จีโอวานี กุเดเดติกุนซือระดับโลกของเซอร์เบียอวยยศวอลเลย์บอลหญิงไทยในเกม vnl สองพันยี่สิบสาม แบบจัดหนักจัดเต็มสู่หกสาวไทยน่าทึ่งสุดๆเจอแต่ละครั้งเอาชนะโคตรยาก ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ vnl สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง นัดที่ สาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ สิบห้า ของโลกพลิกพ่ายเซอร์เบียอันดับ ห้า ของโลกไปแบบสุดมัน สองต่อสาม เซต ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า สิบสองต่อยี่สิบห้า สิบสี่ต่อสิบหก หลังจบเกม จีโอวานี กุเดเดติกุนซือระดับโลกของเซอร์เบียเปิดเผยว่า ผมขอแสดงความยินดีกับดาในโค้ชด่วนและทีมของเขาทุกครั้งที่เล่นกับทีมชาติไทยมันไม่เคยง่ายเลย มันเป็นสิ่งที่ซับซ้อนที่สุดเสมอ พวกเขาเล่นได้ดีมาก พวกเขาเล่นด้วยจิตวิญญาณที่ยอดเยี่ยม พวกเขาเล่นกับบอลได้ดีมาก และมีคุณภาพมาก พวกเขาเป็นทีมที่น่าทึ่งจริงๆ ผมชอบประเทศไทยมาก สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติโครเอเชียวันที่วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเที่ยงคืน